สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้ก็อยู่ร้านนี้คือเก่าครับ มื้อนี้มีงานใหญ่ครับผม ก็คือ เทศบาลเนาะ เทศบาลเพิ่นจะมากินเนื้อย่างอยู่ร้านครับ ก็คือเหมาโซนฝั่งทางเฮือนนะครับ บ่แม่นทางซุ้ม เหมาทางโซนก็สิประมาณ 10 กว่าเตาครับ นี่ก็กำลัง พี่สาวกำลังเตรียมของอยู่ทางหน้าเนาะ ผมก็มาเตรียมเตาครับ เตรียมเตาไว้ 10 เตา เบื้องต้น 10 เตา แล้วก็เสริมมาอีกสี่เตาครับ นี่เตรียมมาเรียบร้อยสำหรับหลังบ้าน แล้วก็เทถ่านครับ เทถ่านอีกสามกระสอบ เพื่อที่จะเอาไว้ดังไฟเนาะ นี่เป็นเตาหลักครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ร้านครับ ก็คือทางเทศบาลหนองใหญ่นะครับผม ก็ที่หม่องพ่อไปเฮ็ดงานแล้วครับ ที่พ่อไปประชุมไปอบรมนั่นก็ได้มีงานเลี้ยงนะครับ บ่รู้ว่างานเลี้ยงอิหยัง มันก็เลยว่าสิเหมาทางร้านเพื่อที่จะจัดงานเนาะ บ่รู้ว่ามาไป <laughs> งานเมืองนำครับ ก็เตรียมไว้พร้อมแน่แล้วครับ นี่ ผักเตรียมไว้แล้ว นี่ผักเตรียมไว้หลังบ้านครับ เตรียมไว้ประมาณหนึ่ง เรื่องน้ำจิ้มน้ำหยัง เดี๋ยวจะได้ไปเตรียมทางหน้าอีกครับ ซอยพี่สาวเตรียมทางหน้าเนาะ เบื้องต้นก็เอาหม้อเอาหยังไปไว้ทางหน้าแล้วครับ น้องไอรินก็ตื่นพอดี ฟังเสียง เดี๋ยวไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ เอาถ่านใส่เตาอีกจักหน่อยก่อน เข้าไปหาน้องไอรินข้างในครับผม นอนเพิ่งตื่น ได้ยินเสียงละ ถ่านใส่เตาสำรองไว้ก่อน ไปหาน้องไอรินกับน้องหงนำกันครับ เอ้า คือยังมา เอามาให้อุ้ม มาให้อุ้ม เอ้ย เล่นอะไรอยู่กับมามีนี่ เล่นอะไรกันคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้ย ขี้มูกขึ้นไหล
มาเร็ว มาต่อนี่มา
ต่ออะไรกัน เอ๊บ สบายดีคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีจ้า เอา สวัสดีจ้าค่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
จ้า อันนี้มาต่อกับพี่มา
เอ้ย ระวังลูก
อันนี้มีเพื่อนเล่นนะ วันนี้ได้กับพี่น้ำน้ำนะ
เล่นกับพี่ก่อนไหม
A B C D E F G
เอาเป็นหยอกกับของในกล่อง เฮ้ย เฮ้ ให้มันมีเช็ดจมูกให้ก่อนเร็ว เฮ้ย เอา เช็ดก่อน
อ้าว
จะไม่สวยไงลูก
ทำยังไงอ่ะ
หึ ดับแล้ว
มันผ่านหมดครับ
ฮะ
ผ่านหมด
จะคุยอะไรคะ
<laughs> มาดูมันมีต่อให้อ่ะ มีมาอ่านเด้อ
เอา ไปอยู่กับอีแม่ไป ย่อไปเบิ่งข้างนอกกัน
นี่หมดไหม
จ้า มาจ้า สวย A B C
หัวเปียกเบิดนอนหัวกระเตือน
F I J K L
พากันต่อ ต่อจิ๊กซอว์ ABC ครับ
L P
เอาหนูมาต่อใส่นี่ลูก
S
ต่อบ่ได้หนักเอาอีกแล้ว
R I
ใส่นี่ค่ะ
S T
ไม่กวนแม่ด้วย
แกะมือแม่ออก
V L T
แม่ต่ออีหลามาก อ่ะ เดินมา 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 ยิ้ม
ยิ้มอยู่ไหน ยิ้ม
ทั้งเอิ้น ยิ้ม ทั้งยางทั้งเอิ้น ยิ้ม ยิ้ม บ่แม่นทีมเด้อ บัดนี้เป็นยิ้มแล้วบัดนี้
ยิ้ม น้ำตาแล้วแล่นไปมา ยิ้ม ยิ้ม ไหนยิ้มอยู่ไหน ยิ้ม ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าขอ ป๊าป๊าขอ ป๊าป๊าขอนะ
ให้ไหม
ให้มามีมา ขอ ให้ผู้ใด
ให้เล่น
ขอหน่อยค่ะ ป๊าป๊าเรียกไอริน
เอา ป๊าขอมา ให้ไหม ก็นะ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ทางนี้ไม่ให้ไป
มีจะไปทำข้าวให้หนูแล้วนี่ มาทำข้าวกับมามีมา
ไปชงข้าวกับมีไป มามัมแล้ว มามัมแล้ว ไปมามัมกับมีไป ไปแล้วครับ <laughs> เออ ไปมามัมนะ ทำมามัมนะ
อันนี้เอาไว้ให้ป๊าป๊าไม่เล่น โอ้
บ๊ายบาย
จ้า ยังไม่
ยังไม่จ่ายตังค์เขาเลย ยังไม่จ่ายตังค์เขาเลยหรอก
เอาตังค์ไปจ่ายก่อน
นี่ครับ เตรียมแล้วเนาะ พี่สาวเอาน้ำจิ้มมาเตรียมไว้ละ ผมเอาแก้วยังมาเตรียมไว้เมื่อเช้าครับ จัดเรียงไว้เรียบร้อย มาก็คือตักเนื้อขึ้นโต๊ะเลยครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ อันนี้ว่าแม่นชุดที่จะมานั่งโต๊ะยาวเนาะ จะมาส่วนต่างหากของเขาเจ้า โต๊ะยาว 10 โต๊ะ 10 เตาครับผม ประมาณ 40 ถึง 50 คนครับที่จัดไว้เนี่ย ปิดโซนด้านนี้เลย เราไปรับลูกค้าห้องนั้นครับ ลูกค้าเขาพอดีละ เตรียมของอีกกัน จ๊ะเอ๋ กินข้าวเที่ยงเหรอคะทีนี้
กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ
โอ้ย กินข้าวสามเวลา อ่ะ จับมือ <laughs> อ่ะ จับมือ ได้มือมาอย่างครับ เอา ฮะ
ขออะไร
จับมือ อ่ะ จับมือ
ไหนทุจ้าทำยังไง
ทุจ้ายังไง
ทุจ้าก่อน ทุจ้า
ทุจ้าเลย
อ่ะ ปรบมือ
อ่ะ ปรบมือก่อนปรบมือก่อนเลย
ปรบมือ ปรบมือก่อน ปรบมือให้คนเก่งก่อน
ปรบมือก่อน
ปรบมือคนเก่ง
ปรบมือสองข้าง
ปรบมือ
ปรบมือยังไงคะ
ไม่
ไม่ใช่ นี่จับมืออย่างเดียวเลย จับมือค่ะ จับมือก่อน จับมือ แล้วก็ปรบมือทีนี้ ปรบมือ
คนเก่ง ปรบมือคนเก่งหน่อยค่ะ
ปรบมือยังไง
เนี่ย
เฮ้ย ยามถ่ายกล้องบ่อยากเฮ็ดด้วยเพิ่น
เอียงเอากล้องอย่างเดียว ไม่เอา ร้อน ร้อน
ปรบมือก่อนเลย
เมื่อวานทั้งย่างทั้งปรบมือสิ ทุจ้าก่อน
ให้สิจับแต่กล้อง ให้จับกล้องก่อน
ยิ้มหวาน อ่ะ ปรบมือ ปรบมือหน่อย อุ๊ย
เฮ้ย
ปรบมือหน่อย
แต่สั่งเด้
ไม่ทำเหรอ ไม่ทำ เวลามีกล้องไม่ทำเหรอ จุ๊บมีไหม มันยังไม่จุ๊บเลย ตื่นมาวันนี้ยังไม่จุ๊บเลย จุ๊บก่อน ไม่เอาเท้าขึ้นมา
จังซี่แหละครับ ยามเห็นกล้องเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดหยัง แต่ยามบ่มีกล้องอะนะ เฮ็ดซุแนว
อย่านะ
นั่งลงค่ะ ทานข้าวก่อนค่ะ
ให้ป๊าเปลี่ยนน้ำให้ก่อน ไม่โชว์หรอก
เอา ปรบมือ ปรบมือ ปรบมือทีนี้ ปรบมือ ปรบมือก่อน ยืนขึ้นแล้วปรบมือ
อ่ะ ติง ติง อ่ะ ติง ติง ติงนายนาย ติงนายนาย
อย่าประมาทเด้
นั่งลงก่อน อ่ะ ปรบมือก่อน
ยืนขึ้นแล้วปรบมือค่ะ
ยามอยู่จังซี่ยังบ่เฮ็ด อยู่ผู้เดียว เอ้ย อยู่ผู้เดียวคือบ่มีกล้อง ทั้งย่างทั้งปรบมือ เมื่อวานนี้ไม่เอา ไม่เอา ไหนไม่เอานะเนี่ย
ข้าวเย็นจักหน่อยครับ ค่อยจะได้กินเนาะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำให้น้องไอรินกันครับ
ยิ้มอีก
สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอนากรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร 061-182-0559 สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย
เอาใส่ มันมียานั่นนี่
เอายังก็จีเนี่ย
บรอกโคลี
บรอกโคลี
กับฟักทอง แครอท
เอาละ มันติดกิ๊บหน่อย
ผมจะเปียกตลอด
เหงื่อหัวออกหลายเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อันนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อันนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่ากำลังทยอยเข้ามาแล้วลูก กำลังมาแล้ว กำลังเริ่มเข้ามาร้านแล้วลูก โต๊ะที่จัดไว้เดี๋ยวก็เต็ม ก็จับเอาอะไรลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอรินมารอรับลูกค้าค่ะ รอรับลูกค้าค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วอารมณ์ดีเลย รอรับลูกค้าค่ะ รับลูกค้าค่ะ <laughs> มาแล้ว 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 ไป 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 คันเขียว เดินมาเร็ว ไอริน
ไป เราไปเที่ยวกันปะ ไปด้วยไหม บ่เบิ่งคนเนี่ย เบิ่งรองเท้า
บ่เบิ่ง
จักเดือนแล้วจ้ะ
10 ครับ
บ่สนใจ บ่สนใจตุ๊กตาอยู่รองเท้า
10 40 ขอ 11 ละ
นั่นว่าแล้ว
นั่นสนใจรองเท้า
มองหน้า
ตาโตใช่ไหมลูก
ลูก
มาเดินมา
มาแล้วเด้อ มาแล้ว มาแล้ว เอา ก็คือบ่บอกค่ะโสภี จ้า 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 จ้า
โอ้ย ใหญ่แห้งได้ยินดอก
เอาไม่เล่น ไม่เล่น ไอเล่น เดินมาเร็ว เดินมา เดินมา มาเร็วๆ <laughs> ไอรินมาเดินรับลูกค้า ใช่ไหมลูก ย่างปั่นแขนไปครับ น้องอย่าไปทำรองเท้าพี่ เริ่มทยอยมากันแล้วครับ ผมก็จะดังเตาไว้ก่อนเนาะ ด้านหน้าน้องไอรินกับคุณแม่พากันเสิร์ฟผักครับป้ากับตักเนื้อนะครับผมป้าน้องไอรินก็ตักเนื้ออยู่ เริ่มทยอยกันมาแล้ว นี่ครับเตาสำรองไฟ เอาไว้ไฟติดๆเลย เป่าให้ไฟติดแล้วค่อยจะคีบถ่านแดงมาใส่เตาที่เหลืออยู่นี่นะครับ ค่อยจะตักถ่านใส่เทื่อเดียว นี่ครับ ทยอยเอาขึ้นทีละ3เตานะครับเพราะว่า มาบ่ได้ครบกันเนาะ ขึ้นไปแล้ว2ยังอยู่8เตาครับ เตานี้ไปขึ้นก็เหลืออยู่5เตานะครับผม จะได้ไปขึ้นเพราะว่าจัดไว้10เตาครับแต่พอในเขาต่อโต๊ะเพิ่มครับผม เนาะ อันนี้น้ำซุป เตรียมขึ้นโต๊ะครับผมเลย
เต็มไปเลย
ลูกสาวคือไม่ให้อุ้ม
ไปเปลี่ยนเพื่อนไป
เปิดเพื่อนกันไป
คุณตาอยากอุ้มก็ไม่คุณตาอุ้มเลย
หามีนะ
คุณตามาขายลอตเตอรี่มาเอาตัวไหนหันหลังให้ปุ๊บแล้วบ่หันหลังไปอีกเลยเพราะน่าบุยตัวออกบ่ ทำยังไงใส่หัว
ใส่หัวใส่หัวยังไง
โอ้ยตัวอีตนหายมัน เอาไปอันนั้นก่อนแล้วพี่เปลี่ยนเพื่อนได้มา เปลี่ยนเพื่อนกันนะ เป็นหวัดก็เป็นหวัด
บริการเจ้าของเด้อ โอ้ยผู้ใดผู้อยากเข้ามากับตำรวจ3 โมงแล้วโอ้3 ทุ่มเจ้าของแล้วก็ทับใจแล้วบริการเจ้าของเด้อ บ่เหลือบ่เหลือถ้าเป็นหอทานมาทานมาทาน
จ้ะ อันนี้ไปเสิร์ฟของเลย ตาคุณยายอะไรฟัง
ผู้นี้เราผู้ใดไปตามก้อนมู
มากันท่านเด็กคนครับผมกินทากันเนาะ กินทากันเอาห้องกระตังเนี่ยไปเสิร์ฟไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ถือกล้องแล้ว ถือกล้องแล้ว จุ๊บ ง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอ เอ้ย ไปกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็อยากนอน แต่บัดนี้ จะมาหม่ำไหม มาหม่ำด้วยไหม ให้มีมาหม่ำให้ไหม จ๋า ไม่มีอะไร ป๊าป๊าไม่มีมาหม่ำนะ มาหม่ำของมามี ป๊าป๊าไม่มี เพิ่นมาเปิดเบิ่ง <laughs> มาหม่ำป๊าป๊าไม่มี มันกินไม่ได้ มาหม่ำกินไม่ได้ นี่มาม่า มามี่มาแล้ว มามี่มาแล้ว มาหม่ำกับมามี่ มามี่อยู่ข้างหลังเลย จ๋าลูก เด็บ เด็บ จ๊ะเอ๊ะ สงสัยเริ่มอยากนอนแล้วครับ ลูกค้าออกครับ เคลียร์โต๊ะฝั่งนี้กันมัน เคลียร์โต๊ะออกแล้ว สองชุดใหญ่น้ำเปล่า 410 บาทนะครับ ส่วนมาม่าหรือว่าเห็ดเข็ม อันนี้เพิ่นซื้อมาใส่เอง แต่บ่ได้คิดเงินเพิ่มครับผม ซื้อมาใส่เองเนาะ 410 บาทครับ กินสามคน อิ่มแป้เลยนะ เก็บโต๊ะครับผมบัดนี้ ให้คุณแม่มาเก็บ เดี๋ยวผมจะเอาเตาไปไว้ครับบัดนี้ คุณแม่มาเช็ดมาเก็บกัน เอาเตาไปเก็บ ให้คุณแม่เช็ดโต๊ะ เหมือนเด้อ คุณแม่ได้อุ้มคุณลูกจัดผัก ที่ผมบ่ได้อุ้มมันหยังเนี่ยครับ ผมจะได้เอาผักที่จัดไว้แล้วนะ นี่ไปเสิร์ฟอีกสี่ถาด คุณแม่ก็เลยมาจัดผักไว้อีก ก็เลยมาบันทึกภาพให้เบิ่งกันว่า เหมือนโคอาล่ามาร์ชเลย เกาะต้นยูคา ให้แม่ไปต้นยูคา คุณแม่ก็สิกินต้นยูคาด้วยวันนี้ <laughs> กินใบยูคาคือดูดนม <laughs> อุ่นแนบข้างเลย
ไหนมัมมัมหนูอยู่ไหน
มัมมัมหนูอยู่ไหน อยู่นั่นเหรอ
อยู่นี่เหรอ
นี่เหรอ มัมมัมหนูอยู่ในนี้เหรอ
อยู่ไหนคะ ในมัมมัม น้องกินมัมมัมอยู่ไหน อยู่ไหน มัมมัมน้อง อยู่นี่
นี่อยู่นี่ เอ้ยน่ะ โคอาล่ามาร์ชหน่อย
วันกินนมเหมาะแล้วนะ
เป็นหิวนมแล้วครับ ไป เดี๋ยวครับ ไปเสิร์ฟข้าวนึงครับผม ให้น้องหงจัดผักกันมาดิ้งกันเนี่ย
มัม พูด มัมมัม พูดหน่อยค่ะ มัมมัม ผัก บอกป๊าป๊า หาป๊าป๊าที่ผักอะไรคะ กะหล่ำ
เตรียมถ่านไปไว้ถ้าเติมครับ หลายเตาเนาะ แล้วก็สิเตรียมหม้อไปไว้นำครับ เพราะว่าบางหม้อก็เริ่มสิไหม้ละ แล้วก็บางเตาก็ถ่านเริ่มสิอ่อนครับ ก็เลยสิได้เตรียมถ่านไปไว้เติมให้หมู่พ่อที่มากินเนื้อย่างนะครับ ตอนนี้มาบ่ทันได้ครบกันนะครับ ได้อยู่หลายคนอยู่ เพราะว่าปู่กับย่าน้องไอรินก็ทันได้เข้ามาเนาะ คือพ่อกับแม่แหละครับ ทันได้เข้ามา เป็นกลุ่มที่เฮ็ดงานอยู่เทศบาลหนองใหญ่ครับผม ต้องเลือกไม้ไปนำครับ เอาไม้ที่สุกดีเนาะ คันบ่เอาไม้ที่สุกดี คันเอาเป็นส้นไปแบบนี้ครับ เป็นไม้อยู่แบบนี้ มันจะควัน ไม้ที่แสบหูแสบตากันครับ ต้องเลือกเอาไม้ที่สุกๆ ไปจักหน่อย ที่นี่ก็เติมถ่านฟรีครับ เติมถ่านฟรี เปลี่ยนหม้อฟรี ขอน้ำจิ้มฟรีนะครับ น้ำจิ้มเอาไปเติมได้ตลอด ว่าแต่กินเบิดครับ เติมได้ตลอด นี่ก็หม้อ แม่นหม้อจะไหม้ปานใดก็เปลี่ยนฟรีให้เขาครับ บ่ได้คิดเงินเพิ่มเนาะ เตรียมไปประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเตรียมไปอีก เตาก็เพิ่งจะขึ้นได้ห้าเตาเองครับ ไอรินทำอะไรคะ
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่ใหม่ เดี๋ยวให้น้องทำอีกก่อน
พุ่มหอมแก้มใหม่สิ ไอริน
เอา หอมพี่ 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 เร็ว หอมพี่
หอมแก้มพี่หน้าน้ำเลย
หอมพี่หน้าน้ำเร็ว
เออ ไปนั่นได้ซ่อม
หอมพี่หน้าน้ำเร็ว
มันต่อบ่ได้ เดี๋ยวจะไปซ่อม เอาออกก่อน
เออ อ่ะ หอมแก้มพี่หน้าน้ำเร็ว อ่ะ จุ๊บนะ
อ่ะ จุ๊บพี่หน้าน้ำ ที่หน้าฟ้าเลย
หอมแก้มก่อน
จุ๊บแก้มกัน
แก้มกัน หอมแก้มกัน หอมแก้มกัน แก้มกัน
จุ๊บจุ๊บพี่ก่อน จุ๊บจุ๊บพี่ก่อนลูก
ว้าว
เอ้ย มาหน่อย อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เออ หอมพี่แล้ว
เอาขี้มูกมาใส่อาย
โอ้ย เสียอายครับ
มาทำน้อง
หัว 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 เออ เขินแล้ว
เย้ เย้ ทำอะไรอ่ะ
ปั๊มพี่อีกแล้ว น้องง่วงนอน ไอริน โอ้ ไอรินจะนอนกอดพี่ น้องง่วงนอน
ทำอะไรคะ ไอรินแกล้งพี่เหรอ
อย่าแกล้งพี่สิ โอ้ จะนอนแล้ว ป๊าป๊าขึ้นเปลแล้ว จ้า อ่ะ อ่ะ นี่ โอ้ จะขึ้นเปลนอนแล้ว มามี่เอานอนมา มา มามี่เอานอนค่ะ มา มามี่เอาหนูขึ้นเปลก่อนนะ ป๊าป๊าซ่อมพัดลมให้ก่อน ป๊าป๊า ไอรินนอน ยายเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ เพราะว่ายังใบเดียว เอาให้ยายซะ เพิ่นละว่ามื้อแลงแม่จะมากินเนื้อย่างซอยดอก <laughs> เอาลูกนอนซะ น้องไปเบิ่งอันให้เพิ่นก่อน ไปเบิ่งอันแนวคิดให้เพิ่นก่อน
จ้ะ กินข้าวเที่ยงบัดนี้
ข้าวเที่ยงแล้วกัน
เอาไว้ข้าวเที่ยง ข้าวบ่าย
แล้วก็ปลาเผา
4 โมงแลงแล้วครับ กินข้าวเที่ยงครับผม อยู่โต๊ะกะทันได้ออกเนาะ กินข้าวไปนำเลย ตำบักหุ่งใส่ปูดองครับผม อันนี้เส้นเอามาแต่ลาวเนาะ ขนมเส้นเอามาแต่ลาวนะครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม น้องรีบนอนทันตื่นนะ กินข้าวอิ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็จักโมงแล้วเนี่ย 4 โมงครึ่งครับผม ผมก็จะได้กลับบ้านไปเฮ็ดงานเนาะนะครับ แต่ว่าก่อนที่กลับก็เอาน้ำแข็งไปอัดใส่ถังเนื้อไว้ก่อน ผมก็มาจัดผัก
จะเอาผักบุ้ง
จ้ะ เอาก่อนเลยค่ะ
ไอเดานะ จักชุดแล้ว
20 ไป
32
อ๋อ
34 แล้ว
34 ชุดใหญ่ครับ ที่มากินอยู่นี่บ่ถึงฮอด 40 คนซ้ำเนาะ จ้ะ หรืออาจจะถึง เพราะว่าเพิ่นเที่ยวออกเที่ยวเข้านะครับ สลับกันออกสลับกันเข้า
จักหน่อยมาอีก
อ๋อ มีมาอีก ก็น่าจะแล้วเดิกพุ้นล่ะเนาะ เบิ่งทรงแล้ว <laughs> ผมก็จะได้กลับบ้านไปเฮ็ดงานก่อนครับผม กลับบ้านไปเข้างานอยู่หม่องเฮ็ดงานพุ้นแหละ เข้างานทุ่มหนึ่งนะ ตอนนี้ 4 โมงครึ่ง กลับฮอดบ้านก็จะประมาณ 5 โมงกว่าครับ ไป น้องอลินก็นอนตื่นอยู่เนาะ
มื้อนี้เพิ่นมาเหมาเนื้อย่าง
จ้ะ ไป เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ แม่บอก
บ่
คุณแม่ของไปเสิร์ฟเลย จ้ะ